ครับวันนี้ก็มีงานเข้ามา service ดูแลลูกค้านะครับนะฮะ ก็ ผ่านมาทางกำแพงเพชรนะครับ ก็ได้เข้ามาแวะนะครับดู ชุด Solar cell ระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เป็นขนาด ชุดอินเวอร์เตอร์อยู่ที่ สิบหก กิโลวัตต์นะครับนะฮะเป็นขนาด แปด เค แปด เค นะครับขนานกันนะครับ ต่อเป็นชุดขนานนะครับ แบตเตอรี่ก็ลูกละ ตัวนี้นะครับเป็นลูกละ สองร้อย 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 นะครับ เป็นขนาด สี่สิบแปด โวลต์นะครับขนานกันนะครับเป็น แบตเตอรี่ที่ แปดร้อย แอมป์ฮาวนะครับ วันนี้ก็เข้ามาตรวจเช็คระบบให้ทางลูกค้านะครับ นะฮะ ตอนนี้ก็ ชาร์จแผง Solar cell เข้าแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวลูกนะครับโดยประมาณ ยี่อ่าโดยประมาณสามสิบ สามสิบแอมป์นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ชาร์จได้โดยประมาณ ชาร์จได้โดยประมาณ เดี๋ยวนะครับต้องดูแป๊บนึง อ่าสามสิบกว่าแอมป์เหมือนกันนะครับ นะฮะ ครับ โหลดการใช้ของลูกค้าแบบต่อเนื่องเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่พัน วัตต์นะครับที่ใช้แบบเบาๆนะครับ นะฮะก็ การใช้ของลูกค้านะครับก็ พีคหนักๆก็เลยก็มี หกพัน ถึง เจ็ดพัน วัตต์เลยนะครับ นะฮะ ตอนนี้เรา แวะผ่านมานะครับ หน้าโซน กำแพงเพชรนะครับบ้านลูกค้านะครับที่ติดตั้งนี้นะครับจะเป็นร้านอาหารนะครับ ทางเราก็ผ่านแวะผ่านมาพอดีก็จะมากินข้าวบ้านลูกค้านะครับ ก็เลยนะครับแวะเข้ามาตรวจเช็คระบบนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นห้อง เป็นห้องชุดติดตั้งระบบ อินเวอร์เตอร์เลยนะครับนะฮะ นะครับก็มีแอร์ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน วี ยู หนึ่งตัวนะครับให้ ความเย็น สำหรับห้องนี้นะครับเพื่อจะยืดอายุการใช้งานให้กับ อุปกรณ์ Solar cell เรานะครับ นะฮะ นะครับ ระบบ ก็ยังใช้งานได้ดีปกตินะครับ นะฮะ นะหากใครสนใจก็ ทักมาสอบถามนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ นะฮะ ไอ ดี Line ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับ นะฮะ มาคุยกับการติดตั้งความต้องการนะครับ เดี๋ยวทางเราดีไซน์ออกแบบนะครับติดตั้งให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เข้ามา ตรวจสอบหน้างาน พบเจอลูกค้านะครับ นะฮะก็จะเข้าไป ดูงานในเขตพื้นที่ใกล้ๆกันนะครับก่อนที่จะกลับพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ Top Solar Cell ก็ขอ จบคลิปรีวิวนะครับ เข้ามาดู งานการติดตั้งให้กับทางลูกค้า เพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ Top Solar Cell ขอสวัสดีครับ